บทสาธยายธรรม เรื่อง ปัทวีสูตร สังสารวัฏไม่มีเบื้องต้นและเบื้องปลาย ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค อนะมตักคะสังยุต ปฐมวรรค เจริญพร สาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้ง ในความน่าสะพรึงกลัวของสังสารวัฏทุกท่าน ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรที่สองแห่งวรรคนี้ ซึ่งเป็นพระสูตรที่มีเนื้อหาและอุปมา คล้ายคลึงกับ ติณกัตถสูตร ที่เคยสาธยายไปแล้ว แต่ได้ทรงเปลี่ยนอุปมาเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่แจ่มแจ้งยิ่งขึ้น มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ พระสูตรนี้มีชื่อว่าปัทวีสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าปัทวี แปลว่าแผ่นดิน เมื่อรวมกันแล้ว ปัทวีสูตร จึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยอุปมาเรื่องแผ่นดิน หัวใจของพระสูตรนี้คือการประกาศถึงความหาเบื้องต้นเบื้องปลายมิได้ของสังสารวัฏ บาลีว่า อนะมตะคะโคยัง สังสาโร โดยทรงแสดงให้เห็นว่า การเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ผู้ถูกอวิชชาปิดกั้น และถูกตัณหาผูกมัดไว้นั้น ยาวนานเสียจนไม่สามารถจะกำหนดจุดเริ่มต้นได้เลย และได้ทรงเปรียบเทียบว่า แม้จะนำดินทั้งหมดในมหาปฐพีมา ปั้นเป็นก้อนขนาดเท่าเมล็ดพุทราสมมุติแทนพ่อของพ่อย้อนกลับไปเรื่อยๆ ดินทั้งหมดในมหาปฐพีก็จะหมดสิ้นไปก่อนที่ลำดับแห่งบิดาจะสิ้นสุดลง ซึ่งเป็นอุปมาที่ชี้ให้เห็นถึงกองทุกข์อันมหาศาลที่สรรพสัตว์ได้เคยประสบมาแล้ว และเป็นเครื่องเตือนใจให้เบื่อหน่าย คลายกำหนัด และแสวงหาทางหลุดพ้นโดยเร็วที่สุด เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สังสารวัฏนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายมิได้ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏแก่เหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกมัดไว้ ผู้ท่องเที่ยวไปมาอยู่ พระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความคำว่า อนมตักคะ ว่าหมายถึง อนุอมตักคะ คือแม้จะใช้ญาณหยั่งรู้ตามไปเป็นแสนกัป ก็ไม่สามารถจะพบเห็นที่สุดเบื้องต้นได้เลย กล่าวคือเป็นสิ่งที่ไม่มีขอบเขตทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลาย บาลีว่า อปริชินนะปุพาประ โกติโก สัตว์ทั้งหลายล้วนเวียนว่ายตายเกิดอยู่แต่ในท่ามกลางเท่านั้น จากนั้นพระองค์ได้ทรงแสดงอุปมาอันอัศจรรย์ว่า เปรียบเหมือนบุรุษผู้หนึ่ง พึงนำดินในมหาปฐพีนี้มาปั้นเป็นก้อนๆ ขนาดเท่าเมล็ดพุทรา สมมุติแทนพ่อของพ่อ ย้อนกลับไปเรื่อยๆ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ลำดับแห่งบิดาของบิดาของบุรุษนั้น ยังไม่ทันจะสิ้นสุดลง ดินในมหาปฐพีนี้ก็พึงหมดสิ้นไปเสียก่อน พระอรรถกถาจารย์ได้ชี้ให้เห็นถึงความลึกซึ้งของอุปมานี้อีกครั้งหนึ่งว่า ในพระพุทธศาสนานั้น อุปมากลับเล็กน้อยกว่าอุปไมยอย่างเทียบกันไม่ได้เลย ดังในอุปมานี้ แม้จะนำดินทั้งหมดในมหาปฐพีมาปั้นเป็นก้อน ก็ยังไม่สามารถจะนับจำนวนบิดาในสังสารวัฏได้หมดสิ้น พระดำรัสและอุปมานี้แสดงให้เห็นถึงความยาวนานอันไร้ที่สิ้นสุดของการเวียนว่ายตายเกิด หลังจากที่ได้ทรงแสดงอุปมาเรื่องดินในมหาปฐพีแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสสรุปต่อไปว่า ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไร เพราะว่าสังสารวัฏนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายมิได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย พวกเธอได้เสวยทุกข์ ความเผ็ดร้อน ความพินาศ และได้เพิ่มพูนปัทวีที่เป็นป่าช้าตลอดกาลนานเหมือนฉะนั้น พระดำรัสนี้เป็นการชี้ให้เห็นถึงผลลัพธ์โดยตรงของการเวียนว่ายตายเกิดอันยาวนาน ว่าไม่ใช่การท่องเที่ยวที่สนุกสนาน แต่คือการเสวยทุกข์อย่างแสนสาหัส การเผชิญกับความเผ็ดร้อนหรือติปปัง คือความทุกข์ที่รุนแรง และการประสบกับความพินาศหรือพิยสนังในรูปแบบต่างๆ ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือประโยคที่ว่า ได้เพิ่มพูนปัทวีที่เป็นป่าช้า บาลีว่า กะตะสี วัดดิตา ซึ่งพระอรรถกถาจารย์ได้ขยายความว่า ปัทวี หรือแผ่นดินนี้เองที่เป็นดั่ง ป่าช้าหรือกะตะสี ที่ถูกเพิ่มพูนด้วยซากศพของเราทั้งหลายที่ทับถมกันมานับภพนับชาติไม่ถ้วน เมื่อทรงแสดงให้เห็นถึงความน่าสะพรึงกลัวของสังสารวัฏเช่นนี้แล้ว พระองค์จึงได้ทรงชี้ทางสว่างในตอนท้ายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็เหตุเพียงเท่านี้ พอทีเดียวเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอเพื่อจะคลายกำหนัด พอเพื่อจะหลุดพ้น ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ขอให้เราจงอย่าได้หลงเพลิดเพลินไปกับความสุขชั่วคราวในสังสารวัฏ แต่จงใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นถึงความยาวนานและความน่าสะพรึงกลัวของการเวียนว่ายตายเกิดอยู่เสมอ เมื่อเราสามารถเห็นโทษภัยของสังสารวัฏได้อย่างชัดเจนแล้ว เราก็จะสามารถเกิดความเบื่อหน่ายหรือนิพพิทา คลายกำหนัดหรือวิราคะ และหลุดพ้นหรือวิมุตติ จากกองทุกข์ทั้งปวงได้อย่างแท้จริง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้